สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับอาทิตย์ก่อนเราได้พูดถึงเรื่องเป้าหมายชีวิตไปถูกไหมอันนี้เป็นแนวแบบ Deep Talk แล้วเราก็รู้สึกว่า มันเป็นความสุขทางใจของผมอย่างหนึ่งแหละที่ผมอัดอั้นน่ะไม่รู้จะพูดเรื่องพวกนี้กับใครคือปกติก็จะคุยกับเพื่อนในแก๊งเราคนตัดต่อเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าแบบเราเอาไปคุยกับคนนอกไม่ได้อะเขาอาจจะแบบว่ามองว่าเราแปลกมองว่าเราบ้าไปแต่พอผมได้เปิดหัวมาแล้วคลิปนึงเนี่ยก็รู้สึกว่า คนก็เป็นแบบกูเยอะนะเว้ยเพราะฉะนั้นเองกูคงไม่โดนด่าหรอกหรือไม่อย่างน้อยอะโดนด่าก็โดนด่าไม่เยอะเท่าที่คิดนะวะก็เลยคิดว่าทุกวันอาทิตย์เนี่ยเราจะมาทำ session Deep Talk กันนั่นเองครับซึ่งก็จะพูดถึงเรื่องปรัชญาชีวิตนู่นนี่นั่นหลายๆคนอาจจะบอกว่า Deep Talk เนี่ยอาจจะแบบว่าโอ้ย Deep Talk เรื่องการเมืองหรือเปล่าไม่ใช่เราจะ Deep Talk เรื่องชีวิตกันนะครับผมซึ่งอันนี้อาจจะถามว่าเพื่อชีวิตไหมบอกเลยว่าไม่ใช่นะครับเพราะว่าคอนเซ็ปต์เพื่อชีวิตเนี่ยอุ้ยมันคือทำให้เราต้องประสบความสำเร็จถูกไหมวันนี้เองผมก็เลยอยากจะมาถามทุกคนแล้วกันครับอันนี้อย่าเรียกว่าเรามาสอนทุกคนเลยมันคงไม่ได้หรอกเพราะว่าผมเองอ่ะก็เชื่ออย่างหนึ่งนะว่าคนเราอ่ะไม่มีวันที่จะรู้ความรู้ทั้งหมดหรอกครับคนเราต้องทำตัวเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วอยู่ตลอดเวลาเว้ยวันนี้เนี่ยเราอยากจะมาพูดถึงประเด็นความสำเร็จของมนุษย์ครับคือในคราวก่อนเองเราพูดถึงเรื่องการตั้งเป้าหมายในชีวิตไปเฮ้ยชีวิตเราจำเป็นต้องมีเป้าหมายเหรอวะหรือว่าเราเกิดมาพร้อมกับเป้าหมายอะไรกันแน่นู่นนี่นั่นเราทบทวนกันนิดนึงว่าเป้าหมายเนี่ยหลายๆคนมันเป็นเป้าหมายที่เกิดจากอะไรเกิดจากสังคมรอบข้างแม่งแต่งปรุงให้กูทั้งนั้นนะถูกไหมเราเกิดมาเราต้องเป็นหมอเราเกิดมาเราต้องเป็นวิศวะเราเกิดมาเราต้องเป็นคนดังเราเกิดมาเราต้องเป็นคนเก่งเราเกิดมาเราต้องดีกว่าคนอื่นเราต้องทำอะไรที่มันเจ๋งกว่าคนอื่นนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดทุกๆคนมักจะถูกสอนมาแบบเนี้ยหรือบางคนก็จะบอกว่าเอ้ยเราเป็นคนดีก็พอเราไม่ต้องไปประสบความสำเร็จก็ได้เป็นคนดีก็พอก็แล้วแต่บ้านแล้วแต่สถานที่แล้วแต่สภาพแวดล้อมของเราครับแต่เรียกได้ว่าธีมของโลกส่วนใหญ่เนี่ยอย่างน้อยๆอ่ะคุณเกิดมาเนี่ยคุณจะถูกสอนให้คุณเนี่ยต้องประสบความสำเร็จครับไม่ว่าจะเป็นประสบความสำเร็จด้านการงานด้านการเงินด้านชีวิตคู่ด้านนู้นด้านนี้ก็ตามมันทำให้คนทั่วโลกแม่งโหยหาแต่ความสำเร็จนะครับผมซึ่งในมุมของผมเองอะคิดว่าอันนี้มันเป็นเหมือนกับดักเลยครับผมกับดักตรงไหนมันก็ดีไม่ใช่เหรอคนประสบความสำเร็จเนี่ยคือมันดีครับแต่เรียกได้ว่าทุกคนน่ะถ้าให้เรานึกภาพเว้ยว่าชีวิตเราอะไรคือประสบความสำเร็จหลายๆคนเนี่ยคงจะนึกว่าแบบเฮ้ยเราอาจจะมีตังพันล้านอยู่ในบัญชีใช้ตังเนี่ยทำหาทำเหวอะไรก็ได้ถูกไหมหรืออาจจะไปอยู่บ้านริมทะเลเลยนอนชิวๆตากลมอยู่อย่างนั้นแต่ให้ผู้ชมลองคิดดูว่าถ้าเราเนี่ยนะครับผมมีตังพันล้านเนี่ยเราจะไปนอนตากลมอย่างนั้นจริงๆเหรอวะมันไม่เบื่อตายห่าเหรอลองไปโรงแรมเนี่ยแล้วก็นอนตากลมทั้งวันดูมันก็เบื่อนะเว้ยเพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าความสำเร็จอ่ะมันเป็นภาพที่หลายๆคนน่ะเหมือนเข้าใจมันผิดนะครับผมหลายๆคนคิดว่าถ้าเราได้ความสำเร็จมาไอ้เหี้ยกูต้องแบบโคตรฟินเลยแต่แท้จริงแล้วอ่ะพอได้มันมาบางคนแม่งไม่รู้สึกอะไรเลยด้วยซ้ำหลายๆคนก็บอกนะคนที่ประสบความสำเร็จมาแล้วเนี่ยเขามักจะพูดกันว่าความสำเร็จที่แท้จริงอ่ะ ความสุขของมันอ่ะมันอยู่ระหว่างทางต่างหากซึ่งสำหรับประสบการณ์ของตัวผมเองเนี่ยผมก็รู้สึกแบบนั้นนะครับอย่างผมทำช่อง YouTube มาหลายช่องแล้วก็ทำธุรกิจนอกจอมาค่อนข้างจะ หลายอย่างอยู่เหมือนกันแต่อาจจะไม่เยอะไม่ได้มีประสบการณ์อะไรมากเท่าไหร่แต่ก็อ่ะเคยทำสตาร์ทอัพมาเคยไปลองเปิดร้านอาหารกับเพื่อนมาทำแบรนด์ขายของกับเพื่อนมาซึ่งบางอันก็เจ๊งไปแหละก็พูดกันตรงๆก็เจ๊งอ่ะกูก็ไม่ได้เก่งอ่ะกูก็เจ๊งแล้วก็อันที่มันประสบความสำเร็จมันก็มีในกรณีนี้เนี่ยผมบอกให้เลยว่ามนุษย์เราอ่ะแม่งถูกหลอกเว้ยบอกว่าประสบความสำเร็จแล้วเราจะมีความสุขมากแต่ไม่จริงนะครับผมเพราะอะไรครับเพราะวินาทีที่ผมได้ล้าน sub อ่ะในช่อง Comic World อ่ะแม่งไม่ได้รู้สึกอะไรเลยเว้ยแม่งรู้สึกปกติมากรู้สึกเป็นวันธรรมดาวันหนึ่งอะแล้วก็รู้สึกว่าวันหนึ่งล้าน sub นั้นมันต้องมาถึงอยู่แล้วเพราะว่ามัน 990,000 มาหลายวันแล้วอะถูกไหมมันก็ต้องขึ้นไปเรื่อยๆฮะมันเห็นอยู่แล้วว่าอ๋ออีกไม่กี่วันแหละกูจะล้าน sub แล้วแต่มันกลับไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลยมันก็แค่เลขเติมศูนย์มาแล้วก็เปลี่ยนทุกตัวให้เป็น0 0แล้วก็มี1นำหน้าแต่ไอความสุขจริงๆเนี่ยที่ผมทำ YouTube มานะบอกเลยทุกวันนี้ผมยังจำได้เลยความรู้สึกที่ได้100 sub แรกนะครับผมในตอนที่ผมทำช่องแรกก็คือ Mon and Friend นั่นเองครับซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่แล้วนะช่องนั้นนะก็นั่นแหละมันเป็นความรู้สึกที่แบบเฮียมันมีคนตามเราต้อง100 คนว่ะเจ๋งว่ะนั่นแหละพอปุ๊บ101ปุ๊บมาความรู้สึกความสุขในหัวมันก็มีอยู่เท่านั้นถูกไหมจะ1,000 sub แบบเอ้ยมันก็มีความสุข1,000 sub แต่หมายถึงว่าเราจะมีความสุขมากกว่าตอน100 sub ได้ไหมก็ไม่ได้นะครับผมเพราะอะไรเพราะสมองมนุษย์อะเวลามีความสุขคือหลั่งสารโดพามีนออกมามันไม่ได้ว่าอ๋อกูได้10,000 sub แล้วมันจะหลั่งมากกว่า100 sub หรือว่าเรามีความสุขตอนเราเล่นดนตรีในห้องซ้อมกับเพื่อนเราจะไปมีความสุขมากกว่าในตอนที่เราเล่นให้กับคนแสนคนดูถูกปะมันก็คือการหลั่งของสารในสมองนั่นแหละแค่เรามโนภาพไปเองว่าเวลาที่มันยิ่งใหญ่กว่ามันต้องหลั่งเยอะกว่ามันต้องดูมีความสุขมากกว่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมความสุขแม่งคือความสุขครับเราทำอะไรแล้วมีความสุขนั่นแหละคือความสุขเท่ากันความสุขแม่งเท่ากันหมดจะเป็นคนจนจะเป็นคนรวยเวลาสารโดพามีนในสมองแม่งหลั่งมาแม่งรู้สึกเหมือนกันไม่ใช่ว่าโอ๊ยเราเป็นคนจนเนี่ยเราไม่มีคอมเล่นเรานั่งเล่นโอรันเรียกชื่อกับเพื่อนเราจะมีความสุขน้อยกว่าคนที่มีคอมเครื่องละล้านแล้วก็เล่น Valorant กับเพื่อนอยู่ผมบอกเลยว่าผมมาโตมากับการเล่นกับเพื่อนเว้ยไม่ได้โตมาการเล่นคอมเพิ่งมาเล่นคอมตอนป.5 ป.6 อะไรแบบเนี้ยเราก็แบบอินกับการเล่นมากเล่นกับเพื่อนอ่ะสนุกมากเล่นแปะแข็งเล่นวิ่งไล่จับเล่นปลาเป็นปลาตายอ่ะแล้วพอมันนึกย้อนดูอ่ะแม่งสนุกว่ะอยากไปเล่นแบบนั้นอีกจังแต่คงไม่มีโอกาสแล้วถูกไหมก็แบบหาโอกาสเล่นอะไรแบบนั้นน่ะได้ยากมากๆนะครับผมแล้วผมก็มานั่งวิเคราะห์ดูอ่ะเรื่องที่หนึ่งที่ผมตระหนักรู้ได้ว่าความสำเร็จอ่ะจริงๆแล้วมนุษย์เราไม่จำเป็นต้องไปใฝ่หามันมากหรอกเราทำชีวิตเราให้มีความสุขก็พอแล้วเพราะความสุขอ่ะจะสำเร็จมากสำเร็จน้อยความสุขแม่งเท่ากันเว้ยสมองมันหลั่งได้เหมือนกันถูกไหมแล้วอย่างที่สองเลยเนี่ยคือประเด็นนี้ครับเวลาเราเล่นเกมอ่ะเกมมันสนุกได้เพราะอะไรหนึ่งเลยก็คือเนื้อเรื่องอันนั้นอ่ะมันจะเข้าข่ายอารมณ์แบบคล้ายๆกับดูหนังถูกปะหรือท้าทายแต่อย่างผมเนี่ยจะมีความรู้สึกหนึ่งว่าเกมเนี่ยอ่ะถ้าเป็นเกมเนื้อเรื่องอ่ะเราตะลุยด่านอะไรกับมันได้ถูกไหมแต่เกมบางเกมอ่ะมันต้องมีเพื่อนจริงๆนะเว้ยคือแบบว่า ความสนุกอะไม่ได้อยู่ที่เกมหรอกแต่อยู่ที่เพื่อนที่เราเล่นด้วยถูกปะมันมีตอนหนึ่งผมมีคอมแล้วก็ปกติก็จะมีเพื่อนมานั่งเล่นเกมกันแต่วันที่ไม่มีเพื่อนมาเนี่ย โอ๊ยไม่เล่นเลยแต่ไอ้วันที่มีเพื่อนมาเนี่ยต้องผลัดกันเล่นใช่ปะก็แย่งกันเล่นพยายามหาทุกวิถีทางให้เราได้เล่นน่ะเพราะฉะนั้นความสุขเองอ่ะหลายๆคนอาจจะมองมันผิดที่ไปเว้ยว่าแบบมันอยู่ที่ความสำเร็จหรือเปล่าไม่ใช่เลยมันก็แค่หาวิธีทำให้สารโดพามีนในสมองกูหลั่งมานั่นแหละคือความสุขแล้วนะครับผมซึ่งถ้ามันจำแนกออกไปมากกว่านั้นนะหลายคนอาจจะเอามันไปผูกติดกับ emotional มากเช่นแบบว่าเฮ้ยกูต้องอยู่กับเพื่อนคนเนี้ยกูถึงจะมีความสุขกูอยู่คนอื่นกูไม่มีความสุขเท่าแต่ความเป็นจริงแล้วไม่เลยครับเราแค่ปิดใจเราเองเท่านั้นแหละว่าเฮ้ยเราอยู่กับคนนี้มันสนุกว่ะเราเคยมีความรู้สึกนั้นมาสมองเราเลยจำแต่จริงๆการที่เราไปอยู่กับคนอื่นเราจะสนุกเหมือนเดิมก็ได้แค่เราไม่ได้เปิดใจอันนี้ก็อยากให้หลายๆคนลองเปิดใจซึ่งอันนี้นะครับผมมันก็เป็นคำพูดที่ผมเคยคุยกับเพื่อนคนหนึ่งว่าเพื่อนของผมคนหนึ่งอ่ะคบกับแฟนคนนี้มานานมากแล้วก็เลิกกันไปแล้วก็สุดท้ายคุยกันว่ากลับมาคบแล้วก็ถามว่าทำไมเพื่อนผมก็บอกว่าก็เพราะเวลาที่กูเนี่ยเหมือนนอนคิดถึงกูยังคิดถึงเขาอยู่เลยว่ะแบบมันคงจะไม่มีใครเนี่ยทำให้แบบรู้สึกดีเหมือนแบบนี้ได้แล้วอะไรประมาณนั้นนะครับผมซึ่งมันก็ไม่ได้คำพูดเป๊ะๆแบบนี้นะแต่ออกจะสื่อแนวๆนี้ผมก็ถามมันไปว่าแบบ แล้วมึงไม่คิดแต่ว่าผู้หญิงคนอื่นก็จะทำให้มึงรู้สึกแบบนี้ได้เหมือนกันซึ่งคำพูดแบบนี้ผมเคยเจอมาหลายๆคนแล้วนะที่แบบว่า move on ไม่ได้ถูกปะอุ้ยคนนี้ดีที่สุดแล้วไม่มีใครดีเท่าคนนี้อีกคือผมอยากจะบอกว่ามึงรู้ได้ไงวะมึงไม่มีทางรู้เลยมึงแค่ผูกพันกับความรู้สึกที่มึงมีต่อคนคนหนึ่งมาแล้วมึงก็เลยปิดกั้นว่าคนอื่นคงจะทำดีได้ไม่เท่ามึงเซตบรรทัดฐานไปแล้วซึ่งการตั้งความหวังการเซตบรรทัดฐานเนี่ยแม่งเป็นแบบบ่อเกิดของความทุกข์ของมนุษย์อะเราบอกว่าเราอยากเล่นกีตาร์ให้ได้เหมือนจอห์นเมเยอร์เราทำไม่ได้เราผิดหวังแต่ถ้าเราบอกว่าเราอยากเล่นกีตาร์ให้เก่งเนี่ยเราฝึกไปเรื่อยๆเราไม่ต้องไปแบบว่ามานั่งแข่งกับใครหรอกเราแข่งกับตัวเองก็พอวันนี้อุ้ยเราเล่น1ชั่วโมงแล้วเราทำดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แล้วถ้าผู้ชมคิดว่าถ้ามีคน2คนเนี่ยทำคนละแบบกันแบบไหนจะมีความสุขกว่ากันอ่ะโหคนนึงแม่งต้องแกะทุกอย่างให้เหมือนจอนแม่งต้องเล่นให้เหมือนจอนทุกอย่างต้องไปเป๊ะแม่งเหนื่อยมันเครียดมันกลายเป็นความกดดันที่มากดดันตัวเองกูต้องเก่งให้ได้เท่าเขาทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะไอคนนั้นอาจจะเล่นกีตาร์มา2ปีแต่จอนแม่งเล่นกีตาร์มา20ปีอ่ะมึงจะไปเล่นให้เท่ากับคน20ปีอ่ะมันไม่ได้อ่ะถูกไหมแต่อีกคนนึงอ้าวเราก็ไปในความเร็วของเราอ่ะก็วันนี้ได้เท่านี้ก็ดีแล้วแล้วก็พรุ่งนี้ก็ฝึกต่อ ไปทำอย่างอื่นที่มีความสุขอันเนี้ยผมเชื่อเลยว่าคนสองมีความสุขกว่ากันเยอะเพราะมันไม่ได้มีแรงกดดันอะไรเลยอ่ะเราทำมันด้วยความสุขจริงๆและผมเชื่อว่าอีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่อ่ะมัน fulfill นะคือไม่ได้ประสบความสำเร็จเราใช้คำว่า fulfill ดีกว่าครับเพราะประสบความสำเร็จเนี่ยมันอาจจะเป็นภาพองค์รวมไปหน่อยเช่นสมมุติว่าเราเตะบอลเนี่ยเราจะประสบความสำเร็จในแมตช์นี้เราต้องชนะถูกป่ะแม่งคือกดดันตัวเองละแต่ในกรณีอีกอย่างหนึ่งผมอยากให้ทุกคนลองคิดว่าเราลองเปลี่ยนดิเราจะทำให้ดีที่สุดอะจะแพ้ไม่แพ้ไม่รู้อะแต่กูอยากจะสนุกไปกับเกมเกมเนี้ยผมเชื่อเลยว่าทุกคนที่หลงรักฟุตบอลและอยากเป็นนักฟุตบอลน่ะ มาจากอะไร มาจากความสนุกในตอนที่เราได้เล่นมัน มาจากการที่เราได้ดูฮีโร่ของเรา และเราได้เล่นในสนามเนี่ยโอ้ยเรามีความสุขมากเลยถูกปะอันนั้นอะความสุขมันเกิดขึ้นจากตัวเราเองแล้ว แต่ถ้าเราเอาไปยึดว่าต้องผลการแข่งขันต้องออกมาดี นั่นแหละเราเอาไปผูกกับมันแล้ว ซึ่งหลายๆคนก็เป็นแบบนั้นนะ ผมเชื่ออะไรคนส่วนใหญ่อะอาจจะเป็นแบบนั้นด้วยซ้ำไป หรืออย่างเรื่อง move on เนี่ยการที่เราบอกว่าเราเปิดโอกาสให้เราไปเจอคนใหม่แล้วคนใหม่อาจจะทำได้ดีกว่า ก็คือเราแหละเราไม่ยึดติดกับคนเก่าไงเหมือนกับการเตะบอลนั่นแหละเราไม่ยึดติดกับผลการแข่งขัน การตั้งเป้าหมายการคาดหวังอะแม่งคือการเอาจิตเราไปยึดกับอะไรบางอย่างเว้ยเพราะฉะนั้นเองเนี่ยคลิปในวันนี้เป้าหมายของเราก็คืออยากจะบอกทุกคนว่าไม่ต้องไปแบบกดดันตัวเองมากนะครับผมยิ่งกดดันยิ่งแย่ด้วยยิ่งเราไม่มีความสุขเรายิ่งทำอะไรบางอย่างได้ไม่ดีมันมีคำคมหนึ่งที่ผมจำได้แต่เด็กเลยเว้ยแล้วแบบว่าแม่งคือแบบคำคมที่ฝังอยู่ในใจแบบฝังมาเลยอ่ะเป็นคำคมที่หนึ่งในคำคมที่ดีที่สุดที่ผมเคยได้ยินเลยนะแล้วมันมาจากการ์ตูนด้วยคือหลายๆคนอาจจะบอกการ์ตูนแม่งไร้สาระเว้ยคืออันเนี้ยอาจจะต้องเล่าย้อนนิดนึงว่าการ์ตูนยูกิอ่ะแม่งเป็นการ์ตูนแข่งไพ่กันซึ่งถ้าใครไม่รู้ว่ายูกิคืออะไรเนี่ยให้นึกว่ามันเป็นกีฬาก็ได้อะสู้กัน1ต่อ1อารมณ์เหมือนตีเทนนิสแข่งกันอันนี้แค่เป็นเล่นไพ่แข่งกันแล้วในตอนจบเนี่ยพระเอกอ่ะจะต้องสู้กับตัวเองซึ่งตัวเองเนี่ยเป็นวิญญาณของคนอีกคนหนึ่งที่อยู่ในร่างพระเอกแล้วมันเป็นฟาโรห์มันเก่งมากพระเอกเองถูกมองว่าแบบเป็นมวยรองมาตลอดอะแต่พระเอกกลับมาชนะได้เว้ยเพราะอะไรพระเอกแม่งบอกเลยว่าสิ่งหนึ่งที่ห้ามลืมเลยเวลาดวลไพ่เนี่ยซึ่งก็เปรียบเสมือนเวลาการเล่นกีฬาสิ่งหนึ่งที่เราห้ามลืมเลยเด็ดขาดอะคือความสนุกในการเล่นแล้วพอผมฟังตอนเด็กๆอะเราเข้าใจมันมันเท่ดีว่ะแต่พอโตขึ้นอะเฮ้ยมัน hit different นะเว้ยมันแบบมันคนละเรื่องอ่ะมันเปลี่ยนมุมมองของโลกของผมไปหมดเลยนะจากการที่ผมแบบเฮ้ยความสำเร็จเราต้องมีล้าน sub เราต้องมีแสน sub เราต้องมีตังค์เป็นล้านเราต้องมีบ้านแบบโคตรใหญ่กลายเป็นว่ามันทำให้ผมได้เห็นจริงๆว่าความสุขของมนุษย์เราจริงๆอ่ะมันอยู่แค่ในสมองแล้วแหละสารโดปามีนกูหลั่งในเวลานั้นน่ะคือกูมีความสุขแล้วแล้วมันเอามา adapt ใช้ได้กับทุกเรื่องเลยนะครับผมคือถ้าคนเราจะทำงานแล้วกดดันตัวเองเพื่อให้เราได้นิยามคำว่าความสำเร็จมาว่าแบบอุ้ยเราต้องมีเงินเดือนเท่านู้นเท่านี้อ่ะผมรู้สึกว่าความสำเร็จที่มันน่าจะควรเอาเยี่ยงอย่างมากกว่าไม่ใช่ความสำเร็จแบบนั้นอันนั้นเป็นความสำเร็จที่โลกทุนนิยมแม่งหลอกกูมาว่านั่นคือความสำเร็จแต่ความสำเร็จจริงๆแล้วของมนุษย์อ่ะมันคือเรามีความสุขในทุกๆวันที่เราใช้ชีวิตไม่ใช่หรอซึ่งแน่นอนล่ะมันอาจจะต้องมองไปถึงอนาคตด้วยเหมือนกัน แต่เราควรจะแบบอย่างน้อยอะทำให้เรามีความสุขไม่ใช่ว่าเราจะต้องทนทุกข์ในช่วงเวลานานๆของชีวิตเพื่อไขว่คว้าสิ่งที่สังคมบอกว่านั่นคือความสำเร็จมาสมมุติเรามีอายุ80ปีเนี่ยเรียน20ปีแรกถูกไหมจากนั้นตั้งแต่อายุ20อาจจะเริ่มทำงานแล้วจนถึงสักอายุ50ถ้าเราทำงานในส่วนนั้นน่ะแม่งไม่มีความสุขเลย20 30 40 50มันกี่ปีนะครับผม 1 2 3 30 ปีในชีวิตมึงจะไม่มีความสุขเลยอย่างนั้นเหรอมึงควรจะใช้ช่วงเวลานั้นน่ะทำสิ่งที่มึงมีความสุขป่ะแล้วยิ่งเราทำสิ่งที่เราชอบทำสิ่งที่เรารักอ่ะมันจะยิ่งออกมาดีเว้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คงจะเป็นเรื่องที่ผมอ่ะอยากจะสื่อในวันนี้ที่สุดแล้วเป็นประเด็นหลักเลยว่าเราอ่ะอยากจะให้ทุกคนน่ะเข้าใจว่าความสุขอ่ะมันไม่ได้ว่าเราจะประสบความสำเร็จแล้วความสุขก้อนยักษ์มหาศาลมันจะลงมาทับเราได้อ่ะความสุขจะตอนนั้นหรือตอนนี้ให้เรามีความสุขอ่ะมันมีเท่ากันเพราะฉะนั้นเราควรจะทำให้มันมีในทุกๆวันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีกว่าแต่ถ้าเอามากไปกว่านั้นเลยก็คงจะต้องบอกให้ทุกคนเนี่ยเริ่มเข้าสู่ทางปล่อยวางแล้วนะครับแต่เดี๋ยวอันเนี้ยไว้ในคลิปหน้าก็ได้เดี๋ยวมันจะผิดเรื่องเดี๋ยวมันจะออกลู่ออกทางออกทะเลเกินไปหน่อยนะครับผมวันนี้แค่มาพูดถึงเรื่องความสำเร็จก็พอแล้วว่าผมรู้สึกว่ามนุษย์เราทุกวันนี้เหมือนถูกมอมเมาไปด้วยคำว่าความสำเร็จว่าเราต้องมีตังค์เยอะเราต้องแบบว่าเป็นที่นับหน้าถือตาในสังคมแต่เรามองข้ามความซิมเพิลที่สุดของชีวิตไปอะว่าความสุขจริงๆของเราอะมันคือแค่การมีความสุขออกมาถูกปะมันคือความแบบความมีความสุขแล้วอะตอนเด็กๆเรามีความสุขได้ไม่เห็นต้องมีเงินต้องเยอะแยะเลยไม่เห็นต้องมี iPhone ไม่เห็นต้องมีอะไรเราก็ยังยิ้มออกมาได้เลยถูกไหมครับรอยยิ้มนั่นแหละสำคัญมากๆแล้วสำหรับการมีความสุขแต่คลิปนี้ก็ยังไม่จบนะครับเพราะว่าตอนนี้เราก็ง่วงมากแล้วล่ะจริงๆก็อยากจะจบแล้วแต่ผมนึกได้ว่าจะต้องมีคนเนี่ยมาบอกผมแน่นอนว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะทำแบบนั้นได้ซึ่งผมก็บอกอย่างนั้นก็ถูกต้องครับผมไม่ใช่ทุกคนที่จะทำแบบนั้นได้เพราะถ้าคุณทำได้ตอนนี้ผมแนะนำเลยมึงไปลาออกจากงานที่มึงทำอยู่เลยแล้วก็มาทำสิ่งที่มึงมีความสุขแล้วก็ทำให้มันได้ตังค์ซะแต่ผมรู้ว่ามันคงไม่ได้ทุกคนในนั้นอาจจะทำได้100คนอาจจะทำได้ 2-3 คนผมก็ประสบความสำเร็จในตัวผมแล้วกับการทำคลิปนี้จุดมุ่งหมายในการทำคลิปนี้เนี่ยผมไม่ได้ต้องการให้ทุกคนนะลาออกจากงานที่ตัวเองเกลียดแล้วก็มาเริ่มทำที่ตัวเองรักค่อยๆเริ่มก็ได้อย่างที่เราบอกเราไม่ต้องแข่งกับใครไม่ต้องดูว่าคนนี้แม่งทำได้เราต้องทำได้อย่างเขาเราเริ่มแบบ your own pace อะก็คือความเร็วของเราเองอะเราทำได้ขนาดไหนก็เท่านั้นแหละเราก็ไม่ต้องไปกดดันตัวเองวันหนึ่งมันอาจจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้แต่สมมติว่าวันหนึ่งเราไม่ได้อะก็กลายเป็นว่าไอ้ทุกวันที่เราพยายามมาเราก็คงได้มีความสุขในวันพวกนั้นไปแล้วและนี่ก็เป็นเหมือนหนึ่งในการเดินทางหนึ่งในบทหนึ่งของชีวิตที่ผมได้เจอมาแล้วกันแล้วเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังกันนะครับแต่จริงๆตอนนี้มันมีมากไปกว่านั้นแล้วล่ะก็คืออย่างที่ผมบอกก็เข้าสู่แนวทางปล่อยวางเฉยเลยนะจริงๆอ่ะผมบอกเลยว่าผมเกิดมาผมไม่เคยคิดเลยนะเว้ยว่าผมจะมาแบบแนวทางปล่อยวางอ่ะไอ้สัตว์ปรากฏไปมาแม่งมาปล่อยวางเฉยเลยพอรู้สึกว่าพอเรามีความสุขทุกวันเนี่ยผมอัดคลิปมาไม่รู้กี่ปีแล้วอ่ะถูกปะผมอัดคลิปอย่างเงี้ยผมก็มีความสุขทุกวันอ่ะได้อัดคลิปแต่สักพักนึงมันเบื่อเฮ้ยกูหาช่องใหม่ทำนู่นนี่นั่นสักพักนึงแบบเราพยายามเข้าใจชีวิตมากขึ้นไปปล่อยวางเฉยเลยนะครับผมซึ่งถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับอยากมาแนวทางปล่อยวางก็คอมเมนต์บอกกันได้เดี๋ยวเราทำคลิปพูดถึงเรื่องการปล่อยวางเพิ่มขึ้นมาแต่เอาเป็นว่าในตอนนี้ผมก็คงได้พูดถึงนิยามคำว่าความสำเร็จและความสุขที่ผมเข้าใจในมุมมองของผมในตอนเด็กๆแล้วกันอันนี้เป็นมุมมองที่ผมมองในสักแบบประมาณ 2-3 ปีก่อนซึ่งผมก็มองว่าตัวเองในตอนนั้นยังเด็กมากแต่แน่นอนล่ะมันอาจจะเอาไปปรับใช้ให้กับคนหลายๆคนได้นะครับผมซึ่งถ้า คลิปนี้เนี่ยเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะผมก็ดีใจมากๆเลยนะที่ทุกคนได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไป แล้วตอนจบผมขอถามทิ้งท้ายไว้หน่อยนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยชีวิตของเราอ่ะต้องการความสำเร็จหรือความสุขกันแน่ครับยังไงให้ทุกคนนะครับผมลองคอมเมนต์มาแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาทุกคนไปปล่อยวางกันนะครับผมคลิปนี้เอาความสุขมาก่อนเพราะการที่เราจะปล่อยวางได้อย่างหนึ่งเลยคือเราต้องไม่มีทุกข์ก่อนเว้ยการที่เราแม่งแบบว่าอันเนี้ยสไตล์ผมเองนะหลายๆคนอาจจะบอกว่าเราต้องเป็นทุกข์เราถึงปล่อยวางแต่คือผมรู้สึกว่าการที่เราจะปล่อยวางได้เนี่ยแม่งต้องเริ่มจากการที่หนึ่งเลยเราต้องมีชีวิตที่เราเบาก่อนนะตอนเนี้ยชีวิตทุกคนแม่งหนักมากเว้ยแม่งมีความคาดหวังกดดันชีวิตมันหนักมากอ่ะเราต้องทำให้ชีวิตเราเบาก่อนนะเราถึงจะเริ่มปล่อยมันได้อะถูกไหมเราจะปล่อยของที่หนักเลยอ่ะมันยากมากแต่พอเราเบาแล้วอ่ะอุ้ยชีวิตเราเบาเหลือเกินใจเราเบาเหลือเกินการจะปล่อยมันอ่ะก็ย่อมง่ายยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเองเดี๋ยวไว้คุยกันครับยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วก็ผมขอลาไปก่อนจะไปนอนละขอขอบคุณทุกคนละกันขอบคุณทุกคนจริงๆที่มาฟังคลิปนี้นะเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ทำมาแบบไม่เน้นยอดวิวอะดูหัวข้อชื่อเรื่องก็รู้แล้วเอาแม่งแบบโอ้โห deep talk แบบเนี้ยมันแบบคนดูก็คือต้องเป็นคนที่ชอบหรือแบบอยากฟังจริงๆอะมันแบบว่าทำมาเพื่อพวกคุณเลยนะครับผมก็มาแชร์ความรู้กันแล้วก็อย่าลืมช่วยตอบคำถามผมมาทีว่าสุดท้ายแล้วชีวิตของพวกคุณเนี่ยต้องการอะไรกันแน่นะครับผมความสุขหรือความสำเร็จนะครับลองคอมเมนต์บอกมาคอมเมนต์บอกมาทีนะขอร้องเลยว่าตอบมาทีผมชอบนั่งอ่านคอมเมนต์โดยเฉพาะคลิป Deep Talk มากไอคลิปที่แล้วผมนั่งอ่านแบบโคตรเยอะแล้วก็รู้สึกว่าเพลินมากเหมือนเราได้ไปศึกษาชีวิตแต่ละคนน่ะมันเหมือนเราดูหนังอ่ะเราได้ไปลองใช้ชีวิตในอีกแบบนึงถูกป่ะอันเนี้ยเวลาผมอ่านมุมมองของแต่ละคนเนี่ยผมก็จะเอาใจตัวเองอ่ะไปใส่ในมุมมองของคนคนนั้นว่าแบบเฮ้ยชีวิตคุณเป็นยังไงวะคุณต้องเป็นแบบไหนถึงคิดแบบนี้คุณต้องเจออะไรมาถึงคุณคิดแบบนี้ก็คอมเมนต์มาให้ผมทียิ่งเล่าละเอียดได้เนี่ยผมยิ่งชอบเลยนะครับผมยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่มาคอมเมนต์ด้วยแล้วกันแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูวันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Mystery World แล้วก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์นะครับผมถึงแม้ว่ามันอาจจะเว่นเวอร์วนไปวนมาวกไปวนมาไปหน่อยโอเคบ๊ายบายครับสวัสดีครับ